วันพฤหัสบดีที่ 9 มีนาคม 2566 นางนิตยา โพสุข ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน มอบหมายให้นางนิภา ตั้งทรงจิตรากุล ผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาทรัพยากรแรงงาน กล่าวเปิดการอบรม โครงการพัฒนาทรัพยากรแรงงานหลักสูตร เทคนิคการรับมือกับคนทำงานในรูปแบบต่างๆ อ่านคนอ่านใจ ซึ่งจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 9 มีนาคม 2566 เป็นการอบรมออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom Meeting โดยมีนางจันทิพา ศรีอรุณ นักวิชาการแรงงานชำนาญการเป็นผู้กล่าวรายงาน การอบรมดังกล่าวสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้ ความเข้าใจเชิงจิตวิทยาของคนที่แตกต่างกัน และเรียนรู้เทคนิคการบริหารคนที่มีความแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างในเรื่องเพศ การศึกษา ความรู้ ความสามารถ หรือมีอุปนิสัยที่แตกต่างกัน และเข้าใจการพัฒนาคนแต่ละประเภท มีทักษะการรับมือกับคนทำงานในองค์กร สามารถบริหารงานบริหารคนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้สถานการณ์ที่แตกต่างกัน การอบรมดังกล่าวมีระยะเวลา 1 วันโดยได้รับเกียรติจาก รองศาสตราจารย์ ดร.ปรัชญา ปิยมโนธรรม ผู้อำนวยการสำนักพิมพ์ และกรรมการสภามหาวิทยาลัย รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักเทคโนโลยีการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง บรรยายในหัวข้อ ปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้คนแตกต่างกัน ธรรมชาติมนุษย์ และเทคนิคการบริหารคนที่แตกต่าง ผู้เข้ารับการอบรมประกอบด้วยนายจ้าง ลูกจ้าง ทรัพยากรแรงงานที่เกี่ยวข้อง และบุคลากรของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จำนวนทั้งสิ้น 344 คน จากสถานประกอบกิจการจำนวน 239 แห่ง ซึ่งการอบรมได้รับความสนใจมีการถามตอบระหว่างผู้เข้ารับการอบรม และวิทยากรเป็นอย่างดี โดยบรรยากาศการอบรมเป็นไปอย่างราบรื่น
กสร. คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน